สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาบอน ร่วมกับนายสุวิทย์ พรหมเพศ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ หนึ่ง บ้านไสป๊ก ตำบลแก้วแสน อำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ ดำเนินกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบรอบร้อยปีวันประสูติ และขยายผลน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องและเห็นผลเป็นรูปธรรม สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในท้องถิ่นเกิดความตระหนักในการอนุรักษ์และฟื้นฟู บำรุงรักษาพันธุ์พืชและทรัพยากรธรรมชาติ เพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตพื้นที่ตำบลและชุมชน รวมทั้งเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมกิจกรรมการปลูกต้นไม้อันเป็นการเสริมสร้างความรักและความสามัคคี อีกทั้งเป็นแหล่งอาหารให้กับคนในหมู่บ้านนำไปประกอบอาหาร เป็นการลดรายจ่ายภาคครัวเรือนให้กับคนในชุมชน